สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค ทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ฮานอยเด็ดจริง มาแล้วนะครับฮานอยเด็ดจริง มาทุกวัน แต่จะไป ต่อได้ทุกวันหรือเปล่านั้น ยังไม่แน่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ ร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็ สายตาเริ่ม ฝ้ามัวแล้วนะฮะฝ้า เวลามองไป ไกลๆจะเป็นสีขาว ฝ้ามองไม่ค่อยชัด เวลาขับรถไปจ่ายตลาดก็อาศัยเดาเอา คือมองไม่ค่อยชัด ก็ ไปถาม พวก เมื่อวานก็ขับรถไถมาแวะที่บ้านเขาก็บอกว่าเขาไปลอกมาแล้ว แต่ก่อนเขาก็เป็นแบบที่ผมว่า ก็เกือบ 40,000 นะฮะค่าลอกและลอกสดด้วยไม่ได้วางยาสลบ ฉีดยาชาที่ตาทั้งสองข้างแล้วก็ลอกผมก็ยังถามว่าเขาลอกยังไงเขาบอกไม่รู้ เขาบอกไม่เจ็บหรอกเขาก็ฉีดยาชา แล้วก็พอลอกเสร็จแล้วก็ ตาตอนนี้เขาบอกชัดแจ๋วเลย ก็อยากจะลอกเหมือนกันแต่ว่าต้องดูกันไปก่อน ตอนนี้ก็ ทานมะระขี้นก บางวันก็ฟ้าทลายโจรแคปซูลบ้างแล้วก็ขมิ้นชัน กินเพื่อบำรุงสายตาแล้วก็ เจหงเขา รู้จักยาก็เลยสั่งจากเจหงมา2อย่าง2ชนิด ก็กินบ้างไม่กินบ้างนะฮะลืมก็อด นึกขึ้นได้ก็ได้กิน ก็ตามนั้นเพราะว่าเรางานเยอะงานยุ่ง เมื่อคืนก็ ตี 3ตื่นขึ้นมา โตโต้ตื่นผมก็ตื่น ตื่นมาเล่นกับหลาน นึกขึ้นได้3ตัวยังไม่ได้ทำ3ตัวรัฐบาลก็เลยมาทำเสร็จก็ตี 4กว่า กะว่าจะลงตอนกลางวันไม่ได้ลงนะฮะเพลียแล้วก็ พักสายตาด้วยนอนพักสายตา เพราะว่าสายถนนสายนี้นะ ขับรถซาเล้งฝุ่นมันเยอะ ฝุ่นมันเยอะครับ บนถนนฝุ่นเยอะจริงๆ ผมขับมาที่ตรงใต้ไม่เห็นมีฝุ่นเลยแต่ที่นี่มีฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะเพราะอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้ วันนี้ ฮานอย เข้าทั้งหมดนะฮะเข้าทั้งหมดเลย ทั้ง4ฮานอยนะครับทั้ง4ฮานอย เดี๋ยวดูก่อน แคปไว้หรือเปล่า ยังไม่ได้แคปเลยนะเดี๋ยวเปิดหาก่อน <laughs> คือแคปไว้เหมือนกันนะแต่ว่า อ๋ออันนี้ละมั้ง อ๋ออันนี้เอาไม่ได้ ขอเวลาสักพักนะฮะเวลาสักเดี๋ยว ขอแป๊บนะฮะ24ออกไปหมดแล้ว นี่นะฮะ เฉพาะกิจ553ข้างล่าง28พิเศษ870ข้างล่าง79ปกติ480ข้างล่าง994แล้วก็ VIP 694ข้างล่าง70นะครับข้างล่าง70ทีนี้ก็ มาดูของเรานะฮะที่ให้ไป พิเศษเฉพาะกิจวิ่ง1 1กับ8ก็ ออก28นะฮะเข้า28เข้า วิ่งลูดล่างนะฮะวิ่งลูดล่าง แล้วก็ พิเศษออก870 8ก็ไปเข้า <coughs> หลักร้อยนะครับ <laughs> หลักร้อย ก็สายวิ่ง ก็รับตังไปนะฮะรับตังไป มา ปกติ ออก480และ94นะฮะและ94ก็ สายวิ่งสายรูด ก็รับไปนะครับข้างล่าง เลขเจาะ ส่วน VIP 694และ70 VIP นี่ให้วิ่ง9กับ7นะฮะ ก็ รับไปนะฮะ รับไป เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ VIP เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ตัวเจาะ รู้สึกว่าจะไม่เข้าเพราะเรามีแค่95 94ไม่มีนะฮะ94ไม่มี แล้วก็7ก็มีแต่76 71 70ไม่มีนะฮะก็ถูกวิ่งรูดรูดนะเข้า ถ้าใครเอาไปรูดนะได้ตังค์รูดก็วิ่งได้ตังค์แต่ตัวเจาะไม่เข้านะฮะวันนี้ตัวเจาะไม่เข้า ก็ ผิดเป้าไปหน่อย สำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะวันพรุ่งนี้ คือวันที่25พิเศษและเฉพาะกิจ วิ่ง4กับ9ระวัง6ด้วยนะครับระวัง6กับข้าวนะฮะกับข้าวระวัง6ระวัง6ก็มี46 49 45 40 95 96 97และ90ก็จัดไปตามนั้นนะฮะจัดไปตามนั้น แต่ถ้า คนสนิทเพื่อนฝูงและลูกศิษย์ ที่ผมส่งฮานอยให้ทุกวันนี้ ทุกท่านนะฮะ ถนัดออกกำลังกาย ไม่กลัวเหนื่อยฮะ เพราะผมสอนไปแบบนั้น ปกติและ VIP วิ่ง5กับ0นะครับ5กับ0พรุ่งนี้เด่นมากๆก็คือ5กับ0นะครับ ก็มี50 56 57 54 06 07 09 04นะครับ มีชุดเจาะ แค่8ชุดชุดเน้น4ชุดและชุดรอง4ชุด ก็ เอาไปหาค่ากับข้าวกันนะครับเอาไปหาค่ากับข้าวกัน เน้น200เมตร300เมตรนะครับ ออกกำลังกายกัน อย่าไปกลัวเหนื่อย อย่าไปโรค แค่นั้น ท่านได้ค่ากับข้าว เกือบจะทุกวันแน่นอนนะครับเมื่อกี้ผมพูดในช่องนู้น ว่า30วัน31วัน26วันต้องเป็นของเรานะครับค่ากับข้าว ส่วนอีก4วัน มันลงล่างบ้างบางทีแทงบนลง ออกกำลังกายบนบกมันลงน้ำ <laughs> ที่ ออกกำลังกายในน้ำว่ายน้ำ ดันหาไปอยู่บนบก <laughs> ก็แปลก <laughs> มันก็มีบ้างเป็นของธรรมดา14 วันมานี้ มันลงไปข้างล่าง4 งวดนะฮะ4 งวด และมาบนทั้งหมดหลายงวด หลายงวดนะครับท่านย้อนหลังดูได้นะฮะท่านย้อนหลังดูได้ ไม่ใช่ว่า <laughs> วันนี้ยังพรุ่งนี้ยังแล้วไม่ใช่ว่าหวยผมให้สองตัว5ฮานอยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผมไม่ได้ให้แบบนั้น คือ2 ตัวก็2ฮานอยแล้วมันก็มาทั้ง2ฮานอยจริงๆอ่ะ มา8ล่าง8บนวันนี้อ้าว มา9ล่าง8บนมา9ล่าง9บน7ล่างเงี้ยเข้าทั้งหมดนะฮะเข้าทั้งหมดเนี่ย เข้าใครที่ไม่กลัวเหนื่อยก็รับตังค์ อยากจะให้ <laughs> เพื่อนๆได้เข้ามา ปรึกษาฮะว่าจะเอาแบบไหน ปรึกษาผมได้นะฮะผมให้คำปรึกษาได้ นี่นะฮะเลข5กับ0พวกนี้ สวยนะ5กับ0คลิปนี้ อ๋อ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่า จะทำลง YouTube ได้อีก สักกี่วันนะครับ บางทีก็ต้องหยุดบ้าง พอพักสายตาก็อายุเยอะแล้ว อีกอย่างผมขับซาเล้ง มาเกือบ40 ปี ฝุ่นละอองเข้าเยอะฟันไฟอะไรพวกนี้มันเข้า ตาก็เลยเสื่อมใจผมยังไม่ได้ใช้แว่นนะฮะเพราะว่า ไม่ได้ใช้ไม่กล้าไปตัดเขาบอกว่าแพงก็เลยไม่กล้าไป <laughs> ซื้ออย่างละอันละ100อันละ50มาใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ เขาขายตามตลาดนัด แว่นสายตาไปเทียบแล้วมันไม่ได้ แต่ก็ซื้อมาหลายอันแล้วนะแต่มันก็ใช้ไม่ได้ แว่นขยาย ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แต่ยังมองเห็นอยู่นะใกล้ๆแต่ไกลๆนั่นฝ้าเริ่มเป็นฝ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเบาหวานขึ้นหรือเปล่า แต่คงจะขึ้นน่ะเพราะว่าผมตรวจเมื่อ3 ปีที่แล้วที่ไปผ่าหู ที่ นครปฐม ทีแรกก็200 กว่า เราก็ไม่รู้ฮะ ลูกสะใภ้ลูกชายซื้อน้ำแดงไปให้กิน กินก็ไปครึ่งขวดน้ำตาลขึ้น500 กว่าแป๊บเดียว แล้วก็ฉีดยาก็ลดลงมาเหลือ80 กว่าจะเป็นลมอีก <laughs> หมอบอกให้นอนที่นี่สัก 2-3 วันบอกนอนไม่ได้ เขาบอกต้องนอน ผมก็บอกว่าผมนอนไม่ได้เพราะว่าผมจะต้อง ขับรถไปซื้อกับข้าว ซื้อนมให้หลานจะให้ผมมานอนโรงพยาบาลผมหนี เขายังบอกว่าผมรั้นผมดื้อ ก็ดื้อนะฮะไม่ดื้อผมจะเล่ร่อนมาถึงขนาดนี้เลย ผมเป็นคนดื้อ ใครจะช่วย ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตก็เชิญได้นะฮะวันนี้ ค่าไฟมา730 กว่าบาทงวดที่แล้ว800 กว่า800 กว่านะฮะเพราะว่า เปิดเครื่องดึงน้ำฮะ ไอ เดือนนี้ไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่าฝนตก หยุดไปประมาณ 7-8 วันก็ลดลงมา100 กว่าบาท แล้วก็ค่าเน็ตวันที่3หมดวันที่3อีก750 กว่าบาท รวมแล้วก็ประมาณ 1,500 ตามระเบียบใครจะช่วยก็ช่วยใครไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร ถ้าจะช่วยก็บัญชีธนาคาร 0202 622 08398 นะครับคลิปนี้ โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ ทำไปตามสูตรนะครับทำไปตามสูตร ก็อยากจะขอให้ท่านโชคดีได้รับค่ากับข้าวกันทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ